อุ้ย สองร้อยแล้วด้วยรอบนี้ ยังไงสองร้อยสี่สิบบาท อุ้ยคูณสี่สิบห้าเน้นเน้นไปเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหตัวจ่ายน้อย มาเรียบร้อยคอมโบนี้สามร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมซอมบี้นั่นเองนะฮะทุนสองร้อยนะวันนี้นะครับผมมาดูมาดูว่าเป็นไงนะครับผมนะฮะ มาเลย เปิดแรกวายมาก่อนเลยครับผมมาดู อุ้ยวายตัวแพงด้วยเอ้ยไม่ใช่วายเอ้ยวายคูณ โอ้ นาคูณยี่สิบห้าครับผมเบาๆสี่ร้อยห้าสิบ จัดไปนะครับผมมาดู super mega win ไปนะฮะ ไหลไป อุ้ยคูณแพงซะด้วยรอบนี้ ยังไงสองร้อยสี่สิบบาท อุ้ยคูณสี่สิบห้าเน้นเน้นไปเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหตัวจ่ายน้อย มาเรียบร้อยคอมโบนี้สามร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับผม อุ้ยล้างกระดานมาหนึ่งที โคตรสวย มาเด็กคนดูพันสอง ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมอุ้ยสี่ร้อยเก้าสิบห้า คูณสี่สิบห้าแล้วด้วย มาจัดไปอีกครับผม สองพันหนึ่งร้อย อุ้ย แต่โคตรตึงเลยรอบนี้ อือหือแต่ละดวงแต่ละดอก ยิ่งตัวจ่ายยิ่งคูณเยอะดิโอ้โห แต่โคตรเวอร์ มาสแกตสามตัวสองตัว ตัวที่สามมาหรือเปล่านะครับผมมาดู อือหือไม่ลง สามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะไหลไปอุ้ยโคตรตึง อือหือเน้นเน้นไปดี จบความโมนี้ก็พอเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ได้โคตรเยอะนะวันนี้สำหรับเกมซอมบี้นะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ นะกำไรเน้นๆไปแล้วนะครับผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมมาดูสวัสดีครับ